จุดประสงค์การเรียนรู้ บทที่ สอง เรื่องมลพิษ หนึ่ง แสดงความรู้เกี่ยวกับความหมายของมลพิษได้ สอง แสดงความรู้เกี่ยวกับสาเหตุของมลพิษได้ สาม แสดงความรู้เกี่ยวกับมลพิษทางอากาศได้ สี่ แสดงความรู้เกี่ยวกับมลพิษทางน้ำได้ ห้า แสดงความรู้เกี่ยวกับมลพิษทางขยะได้ สมรรถนะรายวิชาบทที่ สอง มลพิษ หนึ่ง แสดงความรู้เกี่ยวกับหลักการจัดการควบคุม ป้องกันและแก้ไขปัญหาด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน สอง วางแผนการดำเนินการเบื้องต้นในการควบคุม ป้องกันมลพิษ โรคและอุบัติภัยที่เกิดจากการทำงาน สาม วางแผนปรับปรุงสภาพการทำงานตามหลักการยุทธศาสตร์อาชีวอนามัยและความปลอดภัย สี่ อ่านและปฏิบัติตามเครื่องหมายและสัญลักษณ์ความปลอดภัย ห้า เลือกใช้เครื่องป้องกันอันตรายตามสถานการณ์ หก ปฐมพยาบาลเบื้องต้นตามหลักการและกระบวนการ
ความหมายของมลพิษ มลพิษ หมายถึงสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปจนเกิดความไม่สมดุลของทรัพยากร และมีสารพิษเปื้อนปน ทำให้มีผลกระทบต่อสุขภาพของมนุษย์ พืช และสัตว์ ทั้งทางตรงและทางอ้อม มลพิษเกิดจากสารมลพิษ pollutant ซึ่งเป็นสารหรือสสารที่มีความอันตราย สามารถเข้าไปสะสมอยู่ในเนื้อเยื่อของสิ่งมีชีวิตได้ ส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตทั้งในระยะสั้นและระยะยาว สารมลพิษ หมายถึงสิ่งใด ๆ ที่ประกอบด้วยอินทรียวัตถุ หรืออนินทรีย์วัตถุที่เป็นทั้งของแข็งของเหลว และก๊าซ เกิดขึ้นจากการกระทำของมนุษย์ ทั้งการทิ้งขยะจากอาคารบ้านเรือน การทิ้งของเสียจากโรงงาน รวมถึงสิ่งที่เกิดขึ้นจากการขนส่งเข้ามาสู่สภาพแวดล้อม ก่อให้เกิดมลพิษด้านต่างๆ
สารมลพิษจำแนกได้สองชนิด ดังนี้ หนึ่ง พวกที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ด้วยวิธีการทางชีววิทยา ได้แก่ โลหะ และสารวัตถุต่างๆ เช่น ปรอท ตะกั่ว สารหนู ดี ดี ที เป็นต้น สอง พวกที่สามารถย่อยสลายได้ด้วยวิธีการทางชีววิทยา ได้แก่ ขยะมูลฝอยบ้านเรือน ชุมชน โรงงาน เป็นต้น สรุปได้ว่ามลพิษเป็นสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปนี้ส่งผลเสียต่อคนสัตว์และพืช สิ่งที่มีผลก่อให้เกิดมลพิษขึ้นมา สาเหตุของการเกิดมลพิษ หนึ่ง การเพิ่มของประชากร population growth สอง การขยายตัวทางเศรษฐกิจและความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี economic growth and technological progress
มลพิษทางอากาศ เป็นภาวะอากาศที่มีสารเจือปนอยู่ในปริมาณสูงกว่าปกติ และมีระยะเวลานานพอที่จะก่อให้เกิดอันตรายแก่มนุษย์ สัตว์พืช รวมถึงทรัพย์สินต่างๆ สารเจือปนเหล่านี้อาจเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรืออาจเกิดขึ้นจากการกระทำของมนุษย์ ซึ่งสารเจือปนที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์นี้มีอันตรายต่อมนุษย์มากกว่า สิ่งที่สร้างมลพิษทางอากาศได้แก่ โรงงานอุตสาหกรรม ยานพาหนะที่ใช้ในชีวิตประจำวัน มลพิษทางน้ำ ก่อให้เกิดผลกระทบต่อคน สัตว์และพืช ซึ่งอาจเป็นผลกระทบเล็กน้อย หรือถึงขั้นเสียชีวิตได้ สาเหตุมลพิษทางน้ำหนึ่งเกิดจากธรรมชาติ สอง การเกษตร สาม การคมนาคมทางน้ำ สี่ น้ำทิ้ง ห้า โรงงานอุตสาหกรรม
มลพิษทางขยะ มีผลกระทบจากมลพิษทางขยะ พอสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง อากาศเสีย สอง แหล่งพาหะนำโรค สาม น้ำเสีย สี่ ทำให้เกิดน้ำท่วม ห้า ทำลายทัศนียภาพ สาเหตุของมลพิษทางขยะ ขยะเป็นปัญหาสำคัญของหลายประเทศ ยะส่วนใหญ่ถูกกำจัดโดยฝังลงดินและสลายตัว เป็นสารอินทรีย์และสารอินทรีย์ ขยะประเภทที่กำจัดยาก จะทำลายโดยการเผาทำให้เกิดสารประเภทเกลือ ส่วนขยะที่เกิดจากโรงงานอุตสาหกรรม เมื่อทิ้งลงดินทำให้ดินบริเวณนั้นเกิดโลหะหนักผสมอยู่มาก สำหรับในประเทศไทยพบว่าดินแถบจังหวัดสมุทรปราการมีการเสื่อมคุณภาพเนื่องจากได้นำเอาตะกั่วจากซากแบตเตอรี่เก่ามาถมถนน ทำให้ดินบริเวณนั้นเกิดเป็นพิษและอันตรายต่อคนและพืช นอกจากนี้ประเทศไทยยังประสบปัญหาขยะอุตสาหกรรมที่นำเข้าจากต่างประเทศในรูปของเครื่องใช้ไฟฟ้า อะไหล่อุตสาหกรรมที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ
มลพิษทางเสียง ระดับเสียงที่ปลอดภัยคือต้องไม่เกิน แปดสิบห้า เดซิเบล และสัมผัสได้วันละ แปด ชั่วโมง หากระดับเสียงและจำนวนเวลาเกินกว่านี้จะก่อให้เกิดผลเสียต่อร่างกายและจิตใจของมนุษย์และอื่นๆ ดังนี้ หนึ่ง ผลกระทบต่อร่างกาย ทำให้หัวใจเต้นแรง ความดันโลหิตสูง นอนไม่หลับ และยังส่งผลทำให้ประสาทหูเสื่อม จนถึงหูพิการได้ สอง ผลกระทบต่อจิตใจ ทำให้เกิดอาการหงุดหงิดและรำคาญ เสียสมาธิ และส่งผลถึงอารมณ์ขุ่นมัวด้วย สาม ผลกระทบต่อการสื่อสาร เสียงดังทำให้ประสิทธิภาพในการสื่อสารลดลง ข้อมูลที่สื่อสารอาจคลาดเคลื่อน ไม่ชัดเจน ซึ่งส่งผลถึงการเกิดอุบัติเหตุได้ สี่ ผลต่อการทำงาน การทำงานท่ามกลางเสียงดัง หรือบรรยากาศที่ไม่สงบ จะทำให้ประสิทธิภาพของงานลดลง และส่งผลถึงการเกิดอุบัติเหตุได้เช่นกัน ห้า ผลเสียหายต่อวัตถุ เสียงที่มีระดับสูง ทำให้เกิดการสั่นสะเทือน บางครั้งยังทำให้วัตถุหรือสิ่งก่อสร้าง เกิดการสั่นไหวและเสียหายได้ หนึ่ง การคมนาคมกล่าวคือ ยานพาหนะที่ใช้ในการคมนาคม หรือการขนส่ง เช่นรถยนต์ รถบรรทุกสามล้อเครื่อง เครื่องบิน เป็นต้น ล้วนเป็นสาเหตุของการเกิดมลพิษทางเสียงได้ทั้งสิ้น สำนักคณะกรรมการสิ่งแวดล้อม จึงได้มีการกำหนดค่าความดังของระดับเสียง ในย่านที่อยู่อาศัย เวลากลางวันและกลางคืน ไว้ไม่เกิน หกสิบ เดซิเบล และ ห้าสิบห้า เดซิเบล ตามลำดับ สำหรับเสียงที่ประกาศใช้โดยพนักงานจราจรทั่วราชอาณาจักร กำหนดว่าเสียงจากเครื่องยนต์ หรือส่วนใดส่วนหนึ่งของเครื่องยนต์ หรือจักรยานยนต์ในสภาพปกติ ต้องไม่เกิน เก้าสิบห้า เดซิเบล เมื่อวัดด้วยเครื่องวัดเสียงในระยะ เจ็ดจุดห้า เมตร โดยรอบสอง โรงงานอุตสาหกรรม เสียงจากโรงงานหนักอุตสาหกรรม เป็นเสียงที่เกิดจากการทำงานของเครื่องจักร มีระดับเสียงตั้งแต่ หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบล ขึ้นอยู่กับขนาดเครื่องจักร วัสดุที่ใช้ทำฝ้าหรือเพดานโรงงาน และสภาพแวดล้อมของโรงงาน สาม ครัวเรือน เครื่องมือเครื่องใช้ภายในบ้าน เช่น เครื่องดูดฝุ่น เครื่องตัดหญ้า เครื่องขัดพื้น วิทยุ โทรทัศน์ ล้วนเป็นแหล่งกำเนิดเสียงดังได้ทั้งสิ้น ถึงแม้ว่าจะเป็นเสียงจากเครื่องมือ เครื่องใช้ปกติที่ใช้ในชีวิตประจำวัน หากมีระดับเสียงที่ดังเกินไป ก็มีผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจของมนุษย์ได้ สี่ สาเหตุอื่นๆ เช่น เสียงฟ้าร้อง ฟ้าผ่า เสียงทะเลาะวิวาท เป็นต้น
มลพิษทางดิน สาเหตุของมลพิษทางดิน สามารถแยกได้เป็นสองประเภทใหญ่ๆ ได้แก่ หนึ่ง สาเหตุจากสภาพธรรมชาติ เป็นสภาพที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของพื้นที่บริเวณนั้นๆ หรือเกิดจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ สอง สาเหตุจากการกระทำของมนุษย์ มีดังนี้ หนึ่ง การใช้สารเคมีและ สอง กัมมันตภาพรังสี สาม การใส่ปุ๋ย สี่ น้ำชลประทาน ห้า การทิ้งขยะมูลฝอย หก การเพาะปลูก เจ็ด การถางป่า มลพิษทางอาหารสาเหตุของมลพิษทางอาหาร แบ่งได้ดังนี้ หนึ่ง สารปรุงแต่งและถนอมอาหารสารปรุงแต่งสีสารปรุงแต่งลักษณะ สารปรุงแต่งรสสารปรุงแต่งกลิ่น สารเพิ่มรสชาติในอาหารสารกันบูดและสารกันหืน สอง สารเจือปนหรือสารปนเปื้อนในอาหารสารที่เกิดจากกระบวนการผลิตและการปรุงอาหาร สารพิษจากเชื้อราและแบคทีเรีย แนวทางการแก้ไขปัญหามลพิษ หนึ่ง ควบคุมเทคโนโลยีที่ใช้ในการแปรรูปอาหารให้มีประสิทธิภาพสูงสุด สอง ควบคุมปริมาณการใช้สารในกระบวนการแปรรูป สาม ควบคุมปริมาณทรัพยากรการผลิตให้พอดี สี่ เมื่อมีการใช้ทรัพยากรชนิดหนึ่ง แล้วส่งผลกระทบกับทรัพยากร อีกชนิดหนึ่ง ห้า ใช้มาตรการทางกฎหมาย